สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับนำเชียร์กับเก่ามาเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะมื้อนี้นำเชียร์กะสิมาสรุปเลขที่ว่าเด่นบน เด่นล่างที่นำเชียร์ดึงมาจากเซียนในซ่องนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะนำเชียร์กะสิมาวิเคราะห์เป็นโตออกมากะบ่รู้ว่าพี่น้องสิเห็นนำบ่ค่ะ หรือว่าพี่น้องมีในใจอยู่แล้วที่นำเชียร์ดึงออกมาค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าจังใดก็รอใกล้ๆมือสุดท้ายอีกเนาะ
ครับ
ค่ะ ต้องเบิ่งอีกหลายที่ค่ะก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลข ดังทั้งบนทั้งล่างสำหรับนำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ว่าเฮ็ดมานี่ บนกับล่างนี่เลขดังเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะนำเชียร์ก็ขอขอบพระคุณเซียนทั้งในซ่อง แล้วก็ปู่แล้วก็อาจารย์ทุกท่านเนาะ
ครับผม
ค่ะที่เพิ่นส่งแนวทางมอบให้นำเชียร์ส่งต่อให้พี่น้อง FC ได้วิเคราะห์พิจารณาไปนำกันค่ะ เบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชม หลายคักบ่ค่ะ
หมากย่างเนาะ
ค่ะหมากย่างค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เต็มพื้นอยู่ค่ะ ค่ะเต็มพื้นอยู่ หลายคักอีหลีพี่น้อง FC ว่านำเชียร์คือบ่เพาะขาย
โอ้แม่นบ่ครับผม พอขายนี่ครับเอ้ยเบิ่งปลาเนี่ยเชีย
ค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเฮากวดแล้วมันเซากวดแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าให้มันเบิดก่อนบาดเฮาจะค่อยลุยซอยกันครอบครัวน่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่า
ให้โลนหมดก่อนเนาะ
ค่ะก็คิดว่าใกล้แล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมป๊าดมีจั่งซี้เงินล้านหล่นทับใหญ่ๆมาศีลกล้วยออก เอามาเบิ่งกันนะเฒ่ามีตัวใด
นี่ครับพี่น้องเนาะ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะสองตัวบนนำเชียร์ประกบมาดึงมาจากเลขเด่นเนาะเฒ่า
ครับ
บน ยกตัวอย่างว่า พอเจริญศิลป์เพิ่นก็ให้วิ่ง7ค่ะ แม่บุญเพิ่นก็ให้วิ่ง 2ค่ะ
ครับ
อาจารย์ไพศาลก็วิ่ง7ค่ะ แล้วก็มีหามี4พร้อมของอาจารย์ค่ะ
แม่น
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมพอบางพี่เพิ่นก็มี8กับ9เลขวิ่ง
ครับ
ค่ะนำเชียร์สิเว้าให้เฉพาะที่ว่าที่เพิ่นเดินดีๆเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเข้าดีพระอาจารย์คงเพิ่นก็มี3กับหยังลืมแล้วค่ะท่านผู้ชมนำเชียร์จำได้3ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ ค่ะเพิ่นก็แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ น้ำเชี่ยดึงออกมาได้72 25 74 79 68 92 73น้ำเชี่ยเอา เลขเด่นเพิ่นบ่ซ้นกันไหมค่ะในซอง เอามาประกบกัน
ครับ
ค่ะ แล้วก็เซียนในซองน้ำเชี่ยเพิ่นก็ประกบกันก็มีอยู่ในนี้เนาะ
แม่น
ถามว่ากลับบ่ค่ะท่านผู้ชมเลข7ตัวนี่กลับอยู่เนาะ
ครับด้วยครับผม
ค่ะ เห็นนำบ่ค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยอยากนำเสนอ ที่ว่าเด่นๆพี่น้องเพิ่นจักสิเอาตัวใดเนาะน้ำเชี่ยลองเฮ็ดตัวเด่นออกมาให้เบิ่งแหน่ห้างคามักนำค่ะก็เลยพากันนั่งเฮ็ดการบ้านเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพราะว่ากสิบ่ได้ ไปหลายๆหม่องที่พี่น้องก็ว่าอย่าไปหลายหม่องหลายสับสน มันหลายหลายจักสิเอาไผนาน <laughs> ค่ะเลขลางน้ำเชี่ยดึงมาก็คือ71 51 18 78ค่ะท่านผู้ชม ค่ะงามบ่ค่ะ
อ๋อลองเบิ่งพี่น้องเนาะ
ค่ะเลขดังเด้อค่ะท่านผู้ชมดังสำหรับในช่องใน ของเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์
ครับ
ค่ะ มันชนกันไว้ไงเนาะ
แม่นชนกันเซียนเพิ่น
ค่ะ
คำนวณได้ชนกันครับผม
ค่ะ อันน้ำเชียร์เฮ็ดให้มาเบิงเฮ็ดออก มาจังซี่ก็บ่แม่นว่าเลข ให้พี่น้องทุ่มเดิค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เฮ็ดเป็นแนวทางว่า ตามสถิติมันสิเป็นไปได้บ่เพราะว่าตามสถิติมันเป็นไปได้ไหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ที่ผ่านมาพี่น้องก็เห็นค่ะจังพอชนินพอเจริญศิลป์พระอาจารย์คงค่ะแม่บุญกำแพงเพชร แล้วก็พ่อบางพี่ค่ะสายแข็งบนนี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ก็แม่กทมหลักหน่วยค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ยังมีเลขหลายที่พี่น้องต้องดึงออก เพิ่นดึงบ่เป็นก็มีก็คือ พ่อนครนายกเก่ามาเชียร์เพิ่นเป็นผู้ปล่อยเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะคุณลุงลอตเตอรี่เพิ่นก็เดินดีอันนี้พี่น้องก็ว่าอย่าเว้าไปหลายอันเว้าไปนี่เพราะว่า พี่น้องบ่รู้ว่า ผู้ใดเจ๋งผู้ใดแม่นจังซี่แหมค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียร์ก็เว้าให้พี่น้องฟังว่า เลขผู้เพิ่นเดินดีเอาง่ายๆจังซี่ค่ะ
ครับ
แต่เพิ่นก็มีพลาดมีหลุด ค่ะมีพลาดมีหลุดทุกท่านค่ะท่านผู้ชม ค่ะเสนอเป็นแนวทางแล้วก็เว้าสู่ฟังว่าสำนักใดเพิ่นเดินดีค่ะ
ครับงวดว่างหันกับเพิ่นก็เข้าเต็มๆกันเนาะครับผมงวดนี้เทื่อมาข้องเดียวกันข้องเก่าครับผม
แม่นค่ะ ค่ะ แต่ว่าน้ำเชียกับเก่ามาเชียก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับแล้วก็ดีใจนำ อาจารย์อยู่ในซองเด้อค่ะเพิ่นว่าตามใน กลุ่มที่น้ำเชียตามมาแต่อยู่ในกรุงเทพพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะเพราะว่า เลขเด่นเขาเจ้าแม่น เพิ่นก็ให้ตาม ผู้เก่าจังซี่นะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเลขสายด่วนอุดร สายด่วนอุดร พี่น้องอย่าคิดต่อเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นำเชียร์อาจสิบ่ได้ค่ะ
ครับ
คือว่าแล้วค่ะท่านผู้ชม พี่น้อง FC ว่า นำเชียร์คือบ่สู้ซอยแฟนคลับค่าน้ำชากาแฟ สู้ไปแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ถ้าสิให้นำเชียร์สู้ผู้เดียว นำเชียร์ก็บ่ไหวค่ะ มันหลายค่ะท่านผู้ชม หลายแล้วก็มันบ่ไหวน่ะนะ
ครับ
ค่ะ เข้าใจเนาะค่ะท่านผู้ชม บ่เป็นหยัง ในช่องก็ยังมีผู้ที่เพิ่นเมตตาแล้วก็เป็นสะพานบุญให้ค่ะท่านผู้ชม ก็บ่แม่นว่าเลขสิเข้าเสมอไปเนาะ
ครับ
ค่ะ มีหลุดมีเข้า คือพี่น้องเห็นนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้ก็จั่งค่อยสินำเสนอค่ะ นำเชียร์ก็สู้เพื่อ FC คือกันค่ะ แต่ว่าคันมันหนักหลายก็คือจั่งเฮาก็อย่าแบกไว้จั่งซี้เนาะค่ะท่านผู้ชม แม่นบ่ค่ะแม่ นำเชียร์เว้าถูกบ่ คันมันหนักหลายเฮาก็อย่าแบกไว้จั่งซี้ สิยกตัวอย่าง นำเชียร์เห็นเพิ่นคอมเมนต์ว่า นำเชียร์คือบ่สู้เพื่อ FC สู้ค่ะท่านผู้ชม ก็คือจั่งสิยกตัวอย่างว่าคันหนักเฮาก็สู้บ่ไหวจั่งซี้ค่ะ เอา นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เลขสรุปบนล่าง เลขดังทางช่องนำเชียร์กับเก้ามาเชียร์ค่ะ เดี๋ยวแต่ว่าก็ต้องรอสายที่เพิ่นเข้าดีๆ อีก 99
แม่นครับผม
ค่ะ เลขวิ่งตัวเดียวหมู่นั้นค่ะท่านผู้ชม
ครับ มาสรุปอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ อันนี้แยกบนแยกล่างให้ไปเลยค่ะ ตัวเด่นอยู่นี่ก็สิมีข้างบนก็สิมีพ่อเจริญศิลป์ อาจารย์ไพศาลค่ะ พ่อบางพี่
แม่บุญครับผม
แม่บุญ พระอาจารย์โค้ง
ครับ พ่อชนิน
ค่ะ พ่อชนินค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ซึ่งเพิ่นก็จับคู่ให้พร้อมเด้ เฮาก็ดึงออกมาค่ะ มันชนกันหลายสำนักเนาะ
ครับ
ค่ะ ที่บ่กล่าวถึงเพิ่นก็มีคือกันเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สองตัวล่างพร้อมค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นำเชียร์ก็นำมาฝากพี่น้อง FC ร่วมวิเคราะห์พิจารณาไปนำกันว่ามันเป็นตาเป็นไปได้บ่ค่ะ พี่น้องเพิ่นมักให้นำเชียร์วิเคราะห์ เพราะว่าเพิ่นเบิ่งแล้วมันถืกค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวนำเชียร์ใกล้มื้อสิมาดึงเลขเจ๊ใหญ่กับพ่อนครนายกให้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับผม
สิเฮ็ดตามสถิตินี่ล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ